Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมช่องตัวโกง Channel กันอีกแล้วนะ ก็ช่วงนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะ <laughs> พอดีว่าไปติดเกม Resident Evil 2 อยู่นะทุกคน <laughs> เล่นมันมาก ก็เลยแบบช่วงนี้ก็เลยแบบว่าหยุดพักไปหน่อยนะครับ แล้วก็ ผมก็ไม่ได้เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่น rank เลยนะครับ ก็นานๆทีมาเล่นนะ เช่นวันนี้มาเรามาอัดทีมนาคอสเลยแล้วกัน <coughs> โอเคนาคอสเกมนี้ผมก็จะเล่นเป็นเซต damage เลยนะครับ ส่วน rune item เดี๋ยวผมขึ้นมาให้ละกันนะครับ rune ของผมเนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขานิดนึงนะ เพราะว่าผมเนี่ยชอบตีไวนะครับ คนอื่นเขาจะเน้นแบบ ใส่คีพลังโจมตีอะไรอย่างงี้นะครับ แต่ว่าผมไม่อะตีไวอย่างเดียว <laughs> ตีไม่โดนใจวัยรุ่น โอเคทำไมผมรู้สึกว่ากระตุกเฮ้ย ฟันไม่โดนแฮะ หูฟังพังวะเนี่ย ทำไมเสียงมันออกข้างเดียว โอเค ป่าเขาจบล่างนะครับ เราต้องระวังล่างนิดนึงนะ นั่นไง เขาอาจจะเข้ามาก็ได้นะ ผมเก็บ skill ไว้ก่อน เดี๋ยวดักก่อนนะครับ wave นี้ผมจะไม่ tag mage นะ ผมยืนดักก่อน เนียนจัดช็อตนี้ แต่ผมอยากได้ก่อนมากกว่านะ เฮ้ย งัดสองเพื่อน เอาแทงก็ได้ งัดหน่อย สโลแล้ว ตายหมดนะเพื่อน เฮ้ย ไอ้ล้อเปิดอยู่นะ สวยครับ ตัวเลนไหลนะเพื่อนถอยถอย ทำไมผมรู้สึกว่าตัวเลนจะเล่นต่อ ลิลิน่าเล่นดีมากเลยนะครับช็อตเมื่อกี้นะ ถ้าเมื่อกี้ mage ไม่เข้านี่คือผมไม่ได้มังกรเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็น spear ก่อนละกันนะ เดี๋ยวค่อยขึ้นเป็นดาบฟาร์มชิ้นใหญ่นะ เอเลนดอร์เขาจบล่างนะครับเดี๋ยวเราเข้า blue เขาแล้วกันเก็บพาเน็ตไว้ด้วย เราจะไม่แท็กกลางนะเราจะรีบไปเลยนะครับ รอแพนด้าโผล่ก่อนโอเคแล้วก็เข้าเลย มี buff มังกรช่วยนะเราเลยไวนิดนึงนะครับโอเคแล้วเราก็ไปตัดคลิปล่างรวย เผื่อเอเลนดอร์เขาจะเอาของนะครับเดี๋ยวเรารอเล่นล่างก่อนแล้วกันนะ เอเลนดอร์อาจจะดักเราก็ได้นะครับเราต้องเดิน safe ๆหน่อย นี่ไงขอละ รอเพื่อนมานะ เอเลนดอร์แถวนี้เพื่อนระวังระวัง เราเล่นตาม timing เอเลนดอร์ก็ได้นะจริงๆตอนนี้เกมเราก็เริ่มนำอยู่นะครับ <coughs> ต้นเกมเราได้เยอะอยู่ไงเดี๋ยวดูก่อนว่าเขาตีคองไหมตีอยู่เพื่อน โอ้ยโดนยกพอดีเลย เอ้าเพื่อนลัดได้สวยจัด ซ้อนลิเลียหน่อย ตาย ฟันหนึ่งที อุ้ยสวยนะโดนผลักเพื่อน ได้บนไหม เดี๋ยวผมแยกไปเอาบนก่อนนะ ไฮเตะน่าจะมานะครับ ตีเข้าไป สวย เวทคลิปเลย อ้าวไม่ได้อีก เว้ยเข้าเลสได้นะเพื่อน เข้ามุ้ยเข้ามุ้ย เฮ้ยมีคนซ้อนนะ ผมจะโฟกัสเลสแล้วกันนะครับ งัดให้หนึ่งทีแล้วก็ช่วยกันตีหลบสตันไปอีกทีแล้วก็หวดแล้วก็หวด ตัวเลนบางให้เพื่อน เอาไหม เอาไหมเข้าสุดมากช็อตนี้ แล้วกดแข็งไปหนึ่งที แล้วยังไงเราจะต้องรอดเราจะต้องรอดไม่แพนด้าไม่เออ โอเคพอเราได้ spear เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ขึ้นเป็นดาบฟาร์มเลยนะครับชิ้นใหญ่นะเดี๋ยวผมต้องไปเอามังกรก่อนแล้วกัน ถ้าเกมนำแบบนี้แนะนำว่าให้ขยัน object เพื่อนเล่นนะ น่าจะตายแล้วละมั้งสลิม แก๊กเพื่อน โทษ ถ้าเมื่อกี้เรามุ่งตรงไปช่วยเพื่อนแต่แรกก็ทันนะครับแต่ว่าเราโฟกัสมังกรไง เอาแดดผิดทางอีก กลางน่าจะเคลียร์ได้แต่ผมอยู่ช่วยเคลียร์ก่อนแล้วกัน ทีเดียวเองเพื่อน สวย โอเค เราไม่รู้ว่าเอเลนดอร์จบเลย อุ้ยเกือบตาย ดีนะที่เมื่อกี้เรา ulti ถูกทางถ้า ulti ผิดทางนี่เราตายเลยนะครับ ขอเลือดหน่อย ลัมเบอร์เหมือนจะมานะ เราเสียบนไม่เป็นไรครับเราเอาคองสวนไปเลยนะ พานิไม่พร้อมนะเพื่อน โอเค ไม่มีใครทำล่างเลยแต่ผมไปทำล่างก่อนแล้วกัน เอเลนดอร์ไม่มีบูนะครับแสดงว่าเขาจะต้องมา เล่นแถวข้างล่างแน่นอนนะ รอเพื่อนมา โดนโอ้ยหอกโคตรแม่นสวยเพื่อน ต้องเล่นรอเพื่อนนิดนึงนะครับ <laughs> เราสู้แพนด้าลำบากนะ รออยู่เพื่อนรออยู่ ฟาดหนึ่งทีฝากความร้าวฉานเขาเรียกว่า สร้างความร้าวฉานคืองานของเราเฮ้ยแล้วดึงโดนเอาแทงก็ได้เพื่อนงัดให้หนึ่งทีแล้วออกมาก่อนแล้วยังไง ใจเย็นของก็ได้นะ เหมือนเพื่อนจะเล่นนะเราก็ต้องรอทรงๆกับเพื่อนก่อน และฟาดเข้าไปฟาดป้อมหนึ่งทีรอให้เตะ skill ว่าไปก่อน แล้วหวดป้อมก่อนตอนนี้แล้วยังไงได้ครับผู้สวยจัด ของก็ได้นะเพื่อน ถอยไหมเพื่อน โอเคต้องไปซ้อนเพื่อนนะ โอเคครับผมมาโยน <laughs> โอเคเมื่อกี้ก็เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะทุกคนก็อย่าไปทำตามนะ ถ้าเราไม่มั่นใจใน damage ของตัวเองขนาดแบบว่ามั่นใจขาดนะครับก็อย่าทำเลยนะ เมื่อกี้ผมคิดว่าผมเข้าไปฟันเอเลนดอร์ชุดเดียวแล้วก็ ulti ตายนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่แบบนั้นนะ ความจริงแล้ว โอเคเหมือนเขาจะมาโซนไว้เราก็อย่าเพิ่งเปิดเลยแล้วกันนะมันเสี่ยงไปนะ ถ้าเป็นอย่างนี้เหรอเราต้อง split lane นะครับให้เขากลับไปเคลียร์หนึ่งคนนะ เคลียร์ รับกลางกัน มาจ้าไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยว split ให้ เหมือนเพื่อนจะเล่นเหรอ เราอย่าเพิ่งโผล่นะ โอเคเพื่อนเล่น ต้องรีบไปซ้อนนะครับ ล้วง carry คือหน้าที่ของเรา แล้วก็ออกมาก่อนหนึ่งที งัดให้โอ้โหตายเลยเหรอ ก็อย่างว่าแหละครับตัวเรามันออกของแบบว่าบางๆนะมันก็แบบโดนยิงแป๊บเดียวก็ตายแล้วนะ แต่ตอนนี้ผมอยากได้ของมาก ทำไมเน็ตเราเหลืองล่ะ เปิดเลยแล้วกันเฮ้ยเสี่ยงไปนะ ถอยไหมเพื่อนถอยไหมเพื่อนเราแห้งแล้วอ่ะ เคลียร์ ถอยก่อนก็ได้นะ เราจะต้องเสียของหรือเปล่าช็อตนี้ มานาก็จะหมดด้วย เขากดล้างนะ ถอยก่อนเพื่อนตายเลย แล้วเราจะกันกลางไหวไหม เกือบตุย จริงๆอะผมอยากได้ของนะตั้งแต่แรกเลย โอเค ดึงโดน ซ้ายน่าจะเยอะนะต้องระวังนิดนึง แพนด้าโผล่แล้วอันติแล้วจ่าย skill มั่วจัดเลย สวย เราอย่าเล่นสุดนะแพนด้าเขาเก็บ skill เล่นเราอยู่นะครับ เลือดเราก็น้อยด้วย อยากได้กรจังเลยอะเพื่อน กรไหม <laughs> เพื่อนเราไป split ล่างสองเลยโผล่ละแพนด้าน่าจะอยู่แถวๆซ้ายนะครับต้องระวังนิดนึงนะ โอเคแพนด้าโผล่แล้วอย่างนี้เดี๋ยวผมไปดักเลย บนโผล่สองเดี๋ยวผมต้องรอรับบนก่อนครับ ตัวเลนน่าจะมา เหมือนเขาจะไปปิดแล้วนะ ถอยเพื่อน เพื่อน เพื่อนจ๋า เพื่อนเราเดือดจัดแล้วตอนนี้ห้ามไม่อยู่แล้วเฮ้ย ได้มาหนึ่ง เฮ้ย เดี๋ยวผิดทาง เกือบแห้ง เอ็นดอร์น่าจะพุ่งหนึ่งมาแถวๆนี้ใช่ไหม นั่นไง เคลียร์ เคลียร์ไงเนี่ย โอ้โห โคตรแรงเลย <laughs> ให้เตะอันติไปแล้ว เชื่อไหมว่าไงไฮเตะจะต้องเล่นอยู่ ผมเชื่องั้น สวยเพื่อน เดี๋ยวปล่อยลิเลียเคลียร์ผมไปซ้อนเพื่อนก่อนนะ อ้าวอย่างนี้ก็สวยสิครับ สลิมฟรี คลองดีกว่าเพื่อนคลองดีกว่า คลองดีกว่านะครับ ผมว่า เขาเป็นลัมเบอร์นะเคลียร์คลิปเก่งอยู่แล้วนะครับ เคลียร์ เพื่อนน่าจะรอดด้วยอย่างนี้ก็สวยเลย เคลียร์แล้ว เราล่อให้เขามาบนก่อนนะ เคลียร์ เราเคลียร์บนแล้วเราก็มาเล่นกับเพื่อนนะ แล้วยังไงช็อตนี้ วี ตายไปหนึ่ง แพนด้าแพนด้าใจเย็นลูกแพนด้าเอ้ยเอ้ยเอาหมดทีม <laughs> เกมนี้เพื่อนเล่นดีเกิน อันนี้ก็เป็น rank 30 ดาวนะครับ ก็ถ้าใครสงสัยว่าทำไมเพื่อนเล่นดีจังเลยนะครับ มันก็เป็น rank 30 ดาวแล้วนะ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ rank 30 ดาวมันเยอะหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นนาน ช่วงนี้ไปติดเลฟเดสอยู่ ก็อย่างที่ว่ากันไป <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปนาคอสที่เป็นแนวทางสำหรับใครที่ต้องการจะฝึกนะครับ ก็ เล่นสาย damage เนี่ย damage เนี่ยถึงแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันก็แลกมาด้วยความบางนะโอ้อันดับ 4 เลยเหรอ จะอันดับเกมแรกของฉันก็ไม่เป็นไรครับอันดับ 4 เราก็ไม่ได้น้อยเนื้อต่ำใจนะ เราก็ถือว่าเราทำดีที่สุดแล้วนะครับ ค่าพลังบวกมา 80 เลยเหรอโอ้โหขนาดอันดับ 4 นี่อันดับ 1 น่าจะ100 กว่า <coughs> โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะ <laughs> โอเคทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ